มาเมาต่ออภินิหารวัดหลงซานค่ะ หน้าไม่แต่งผมไม่หวี แต่ผู้ก็ชวนออกไปข้างนอกค่ะ หลังจากที่เขาถามว่าชอบแมวไหมคืนนั้นนะคะ อีกวันหนึ่งอ่ะเขาก็พาเราไปเที่ยว คือไม่รู้เลยว่าเขาจะพาไปไหนบ้าง แต่ปลายทางคือเจียวเฟิน เพราะเราจองโฮสเทลไว้ที่นั่นแล้ว แรกสุดเลยคือเขาพาไปหมู่บ้านแมว โฮต้งเมาชุน โฮต้งเมาชุนนะคะ ก็นั่งรถไฟไปค่ะ ระหว่างทางก็ได้คุยกันแบบเออช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไง เธอเรียนที่ไหนอะไรยังไงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอไปถึงหมู่บ้านแมวเนี่ยก็คือน้องแมวน่ารักน่ารักเต็มเลย แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วบังเอิญมีแมวตัวหนึ่ง เราก็นึกยังไงไม่รู้ว่าอยากไปจับเขา พอเอื้อมมือจะไปจับเขา เขาข่วน โดนแมวข่วนค่ะ เป้เมาจัว เป้เมาจัวค่ะ คือแบบนี่ร้อยวันพันปีอยู่ไทยฉันไม่เคยโดนแมวข่วนหมาข่วนอะไรสักอย่างเลย มาโดนข่วนที่นี่ แล้วดอนคือแฟนป่านเนี่ยค่ะ เขาก็แบบตกใจมากแบบกรี๊ดได้กรี๊ดไปแล้ว เขาก็คงกลัวเราเป็นอะไรอะเนาะ แบบเออมันจะมีเชื้อโรคไหมอะไรเงี้ย เขาก็รีบคว้ามือเราไปล้างน้ำค่ะ แถวๆนั้นมันมีก๊อกน้ำอยู่ เขาก็ล้างน้ำให้เรา แล้วก็พาไปหาเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็ทำแผลให้อะไรเรียบร้อย จริงๆคือแบบมันเล็กนิดเดียวอะ แต่ว่าเรากลัวเชื้อโรคไง เออ แต่ก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะคะ ที่หมู่บ้านแมวก็คือมีแมวเยอะเลยแล้วเพิ่งไปมาเมื่อปีที่แล้ว เขาก็มีแบบคาเฟ่มีอะไรน่ารักอยู่นะคะ ใครอยากไปเที่ยวก็ลองไปได้ค่ะ วันนั้นก็คือรู้สึกว่าเออคนนี้เป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นดีจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ ภาษาจีนก็คือ他真的很关心别人他真的很关心别人นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้ามาต่อว่าไปฉือเฟินแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วจะรู้ว่าผู้ชายไต้หวันเนี่ยเห็นติ่มติ่มร้ายเอาเรื่องนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บาย